สำหรับกระดุมเม็ดแรกในเรื่องของที่ดินนั้นปัญหาที่ผมต้องสรุปก็คือที่ดินของในประเทศไทยคือมีความกระจุกมีความเหลื่อมล้ำมีความไม่ชอบธรรมในการใช้กฎหมาย 90% ของที่ดินในประเทศไทยถูกครองด้วยคนเพียง 10% 75% ของประชาชนในประเทศไทยไม่มีโฉนดของตัวเองชาวนากว่า 45% ยังมีความจำเป็นที่จะต้องเช่าที่ดินอยู่1ชั่วโมงจาก EEC ยังมีประชาชนที่ไม่สามารถขอประปาขอไฟฟ้ามาตลอด 40 ปีได้ในขณะที่เรากำลังต้องการจะพัฒนาเศรษฐกิจให้กับนักลงทุนไม่ว่าจะไทยหรือเทศในการดึงพวกเขาเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันทำไมเราถึงไม่มีเขตเศรษฐกิจพิเศษสำหรับประชาชนคนไทยด้วยกันที่พยายามแค่อยากจะมีที่ดินของตัวเองมาตลอด50 ปีห่างกันจากเขตเศรษฐกิจไม่ถึง1ชั่วโมงข้อเสนอแนะสำหรับปัญหานี้สำหรับผมอยากจะขอเสนอให้ยุติข้อพิพาทระหว่างรัฐกับประชาชนเพียงแค่เขาต้องการที่จะมีที่ดินของเขาอยู่ เสนอแนะให้มีบทเฉพาะการบางอย่างได้ไหมครับที่ทำให้เขาสามารถที่จะอาศัยอยู่ได้สามารถที่จะและมีการรับรองสิทธิชุมชนให้เขาสามารถที่จะขอไฟฟ้าขอประปาได้เพราะนี่คือ Thailand 4.0 แล้วขอให้เขาสามารถแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำด้วยการรับรองสิทธิ์ให้เขาอย่างนี้ผมไม่ทราบว่าทางครม.จะทำให้เขาได้ไหมขอฝากคำถามไปทางประธานสภาผ่านไปถึงครม.มาถึงกระดุมเม็ดที่2เรื่องของหนี้สินการเกษตรทุกวันนี้เกษตรกรมีรายได้ต่อหัว 57,000 บาทต่อปีเดือนหนึ่งไม่ถึง 4,000 กว่าบาทข้อมูลมาจากสำนักงานวิชาการสำนักวิชาการของทางรัฐสภาเองกว่า 40% ของเกษตรกรเหล่านี้มีหนี้สินมากกว่า2เท่าครึ่งเวลาผมลงพื้นที่ผมถามเขาว่าเวลาที่กู้ธนาคารในระบบทุนนิยมอย่างที่ผมหรือท่านไม่ผ่านเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ เขาบอกว่าเสียดอกเบี้ย 20% ต่อเดือนในขณะที่ผมเสียดอกเบี้ยอยู่ปีละ MLR 6.5% ตอนนี้ 20% ต่อเดือนกับ 6.5% ต่อปี นี่คือความเหลื่อมล้ำนี่คือปัญหาที่ทำให้เขามีหนี้สินอย่างนี้ตลอดเวลาถ้าเราไม่ติดกระดุมเม็ดแรกให้เขาเม็ดที่2ท่านจะพักหนี้เขากี่ปีก็ยังกลับมาเป็นวนเวียนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงข้อเสนอแนะสำหรับปัญหานี้ในเมื่อท่านพูดถึง Big Data ในเมื่อท่านพูดถึง Artificial Intelligence ในเมื่อท่านพูดถึง Machine Learning เมื่อเอามารวมกับหนี้สินผมเลยอยากจะเสนอแนะ Alternative Credit Scoring หรือภาษาไทยที่พูดว่าระบบการสร้างเครดิตทางเลือกมีรัฐหลายๆรัฐครับในประเทศอินเดียเขาใช้ระบบ Artificial Intelligence ระบบ Big Data ใช่เกษตรกรพวกนี้ไม่มีสลิปเงินเดือนรายได้เท่าไหร่ไม่รู้ไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองแต่เรารู้รายจ่ายของเขาเรารู้ว่าค่าไฟย้อนหลัง10ปีเป็นเท่าไหร่เรารู้ว่าค่าประปาย้อนหลังของเขา10ปีเป็นเท่าไหร่เรารู้ว่าเขาใช้ค่าโทรศัพท์เท่าไหร่เอาข้อมูลเหล่านี้มารันแล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่า pattern ในการจ่ายของเขาทำให้เขามีเครดิตมากขึ้นมาเท่าไหร่แล้วสามารถที่จะปล่อยกู้ได้นี่คือวิธีแก้ปัญหา หนี้นอกระบบที่โลกแห่งดิจิทัลสามารถที่จะช่วยได้คำถามที่ผมอยากจะฝากไปที่ท่านไปทางท่านประธานสภาผ่านไปยังทางคณะรัฐมนตรีอีกก็คือไม่ทราบว่าท่านมีวิธีคิดกับแนวคิดอย่างนี้อย่างไรมีข้อดีข้อเสียอย่างไรและคิดว่าระบบนี้สามารถที่จะใช้ในประเทศไทยเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ไม่สามารถเข้าสู่ระบบการเงินการธนาคารของไทยได้หรือไม่กระดุมเม็ดที่3เรื่องของสารเคมีเรื่องของประกันราคาพืชผลการเกษตร2เรื่องดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันครับแต่จริงๆมันเกี่ยวข้องกันเมื่อท่านอยู่ในวงจรหนี้สิ่งที่ท่านจดจ่อคือมีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายหนี้ให้ได้ถ้าท่านมีความต้องการที่จะจ่ายหนี้ก็ได้ท่านไม่กล้าที่จะเสี่ยงที่จะทำอะไรใหม่ๆท่านไม่กล้าที่จะลองวิธีใหม่ๆเขาถึงได้มีคำว่าหนี้สินกับอินทรีย์ไงครับท่านไม่กล้าที่จะปลูกพืชใหม่ๆหรอกท่านไม่กล้าที่จะลองวนเกษตรปลูกพืชอะไรให้มันหลากหลายท่านอยากจะทำวิธีเดิมๆของท่านไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้มันได้ผลลัพธ์เดิมๆแล้วก็สามารถที่จะเอาไปจ่ายหนี้ต่อได้ประเทศไทยนำเข้าสารเคมีทางการเกษตรเป็นอันดับ 4 ของโลกทั้งที่พื้นที่เพาะปลูกเราอันดับที่ 48 ปีที่แล้วเอาเข้ามา 180,000 ตันเป็นมูลค่า 36,000 ล้านบาทประเทศไทยเปลี่ยนไปเป็นไม่เหลือเลยไม่เหมือนเดิมแล้วครับท่านประธานจากในน้ำมีปลาในนามีข้าวตอนนี้เปลี่ยนเป็นในน้ำมียาในนามีหนี้ข้อเสนอแนะสำหรับปัญหานี้คงจะหนีไม่พ้นการยกตัวอย่างของประเทศจีน ที่มีนโยบายที่ชื่อว่า Green China เขาต้องการที่จะลดสารเคมีในภาคการเกษตร 10% โดยการตั้งธนาคารชีวภาพตั้งสถาบันชีวภาพมีการสนับสนุนการใช้สมุนไพรทำให้เป็นตำรับมากกว่า 90 ตำรับและมีสินค้ามากกว่า 2,500 สินค้าซึ่งประเทศจีนคือประเทศที่ประเทศไทยนำเข้าสารเคมีทางการเกษตรมากที่สุดเรื่องประกันราคาสินค้าเรามีกรรมาธิการวิสามัญเรื่องราคาสินค้าการเกษตรอยู่แล้วผมคงจะไม่ลงรายละเอียดมากแต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้เกี่ยวกับการประกาศราคาถ้ามันเป็นระยะสั้นถ้ามันเป็นเรื่องของฉุกเฉินถ้ามันมีความจำเป็นผมก็ไม่ขัดข้องครับแต่อยากจะฝาก 2-3 เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ corruption ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ผมมี10ไร่ผมไปสวมสิทธิ์ให้เป็น20ไร่ผมอาจจะฝากถึงความเหลื่อมล้ำในการชดเชยถ้าผมเช่านาเขาทำแล้วไม่มีสัญญาในการเช่าผมมีโอกาสได้รับการชดเชยหรือไม่ข้อที่3มีเพื่อนสมาชิกท่านได้พูดไปแล้วผลประโยชน์ที่ได้รับราคาตอนนี้สมมติ 7,000 บาทท่านประกันรายได้ที่ 10,000 บาทพอเจ้าของที่เขารู้ว่าผมจะได้ 3,000 บาทเขาขึ้นราคาเช่าที่ผมทีเดียวเลยตรงนี้ท่านมีมาตรการในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรกระดุมที่4ก็คือเรื่องของการแปรรูปเรื่องของการนวัตกรรมเมื่อเอาปัญหาของ3กระดุมนั้นมารวมกันท่านก็คงทราบอยู่แล้วว่าต้นทุนสูงรายได้ต่ำไม่มีเงินออมคงจะไม่สามารถที่จะแปรรูปได้ด้วยตัวเองไม่สามารถที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆได้ด้วยตัวของพวกเขาเองตรงนี้รัฐมีแนวคิดที่จะแก้ปัญหายังไงเพราะว่างบประมาณเฉลี่ยในการชดเชยในการอุดหนุนเฉลี่ยปีละแสนล้านงบในการทำวิจัยอยู่ที่ 1,200 ล้านไม่ถึง 1% ของงบประมาณทั้งหมดมาจนถึงตรงนี้ท่านได้แตะเรื่องของกัญชาไว้ผมต้องบอกว่าผมลุกขึ้นยืนอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับกัญชานี้ ในฐานะผู้ป่วยคนหนึ่งผมเป็นโรคลมชักตั้งแต่อายุ 15 และมีประสบการณ์การใช้กัญชามาทางการแพทย์ในทางเลือกตั้งแต่ตอนนั้นไม่ใช่ในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างเดียวสำหรับเรื่องกัญชาแล้วกัญชามีคุณค่ามากกว่ามูลค่าสำหรับผมผมยังเชื่อว่าประเทศไทยสามารถที่จะเป็นฮับในเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ได้แต่สิ่งที่ผมห่วงและอยากจะฝากถามถึงก็คือว่าการป้องกันการผูกขาดเรื่องของกัญชา ผมห่วงว่าคนไทยจะต้องนำเข้ากัญชาจากต่างประเทศผมห่วงว่าจะมีทุนใหญ่ที่สามารถที่จะผลิตสกัด CBD จากกัญชาได้แต่พี่น้องประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะปลูกทั้งๆที่กฎหมายตอนนี้อนุญาตแล้วว่าให้วิสาหกิจชุมชนรวมตัวชาวนากัน7คนก็สามารถที่จะปลูกได้เช่นกันคำถามที่มีต่อท่านต่อคณะครม.ผ่านประธานสภาก็คือจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะผลักดันกัญชาทางการแพทย์ให้เราเป็นเบอร์หนึ่งในเอเชียได้โดยที่ไม่มีการลักลอบเกิดขึ้นมีการป้องกันทางนี้กระดุมเม็ดที่5เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงการเกษตรสมัยก่อนชาวนาปลูกข้าว3ไร่3เดือนได้กำไรไร่ละพันก็เก่งแล้วเดี๋ยวนี้เขาสอนชาวจีนมาปลูกข้าวคืนเดียวก็ได้1,000เท่ากันแล้วปีที่แล้วรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าเชียงใหม่100,000 ล้านบาทท่านประธานคิดว่าพี่น้องเกษตรกรชาวเชียงใหม่ ได้รับอานิสงส์จากรายได้เหล่านี้เป็นจำนวนเท่าไหร่กันในขณะที่เทรนด์ของโลกกำลังจะมาเรื่องการเกษตรเชิงท่องเที่ยวเรื่องของท่องเที่ยวเชิงชุมชนก็ยังติดกระดุมเม็ดแรกอยู่ดียังติดเรื่องของผังเมืองการเกษตรที่ไม่สามารถทำได้ยังติดเรื่องของกฎหมายเรื่องป่าทับที่ที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ข้อที่1มีโฮมสเตย์ที่ม่อนแจ่มแถลงทั้งน้ำตาที่จะต้องเอาฟาร์มสเตย์ของตัวเองออกวัตถุประสงค์ของสปก.ทุกวันนี้ได้หรือยังว่าถ้าเกิดพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นเกษตรกรตัวจริงสามารถที่จะทำให้เขาสามารถทำการท่องเที่ยวเชิงการเกษตรได้หรือไม่และนี่คือกระดุม5เม็ดที่พวกเราที่จะต้องติดให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ